กันเล็กน้อยในการทำกิจกรรมวันนี้นะครับผมหนึ่งนะครับผมขอให้ทุกคนฟังคำสั่งพี่ๆนะเพราะว่าที่นี่เราอยู่ติดกับ Khaoyai 2นะครับผมต้องคอยช่วยเหลือเพื่อนๆ3นะครับ3ในระหว่างที่ทำกิจกรรมอยู่ถ้าเด็กๆนะครับผมมี request อะไรขอให้แจ้งพี่ๆทันที4นะครับผมนักสำรวจที่ดีนะครับ ทุกคนจะต้องทำไม สังเกต นะครับผมสังเกตให้ดีว่ารอบๆตัวของเรานั้นมีอะไรบ้าง ข้าพเจ้า นักสำรวจแห่ง Raintree ขอปฏิญาณว่า จะรักษา สิ่งแวดล้อม และธรรมชาติ 1 2 3 ยกขึ้น เฮ้
ค่ะเดี๋ยวเราจะพบกันอีกทีตอน4 โมงเย็นนะคะ
บ๊ายบายแม่ไว้เจอกันใหม่
เด็กๆเท้าใครเป็นอีกมานี่ เท้าใครเป็นอ่ะทำอย่างนี้
ผมไม่เคยตกมาก่อน
ไม่เป็นไร
อยากปอกกระเทียม
ปอกช่วยกันปอกกระเทียม
ทำยังไง
ขอกระเทียม
อันนี้ก็กระเทียม ใส่แว่นด้วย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  กลัวอะไรเข้าตา
นิดนึง โอเค
นู่นตรงนี้ครับต้อง
ไม่ใหญ่ไปอาหารอีกนิดนึงหั่นเล็กลงไปอีกนิดนึง หั่นให้ได้หั่นให้ได้หั่นให้ได้เออ แล้วถึงจะเสร็จถ้าไม่งั้นวันนี้พวกหนูก็ไม่ได้กลับบ้าน
เฮ้ยมีน้องเล็ก
พี่ครับเอาลงไปอีก
แล้วก็ผัดอ่ะ ผัดไง
ใช่ถูกต้อง
เออนี่ก็ได้อ่ะ
ข้าวผัดกุนเชียงใส่แครอท
โอเค
แล้วอร่อยไหมเนี่ย
อร่อย
กินแล้วเหรอ
ยังไม่ได้กิน
แล้วรู้ได้ไงว่าอร่อย
ก็ดูจากกลิ่น
อย่าเพิ่งลูกใบเตยอย่าเพิ่งใส่ค่ะใบเตยใส่ทีหลัง
เสร็จแล้วค่ะ
Amazing มากเลย
ไม่เคยรู้เหรอที่ไทยมีไม้ไผ่
ไม่ มันมีแต่หิน
เดี๋ยวหนูต้องหนูแห้งได้นะคะ ต้องลาไปชมบ้าน
ไหวไหม
เอาโหลดสักทีเร็วโหลดสักสองทีก็ได้ไป
นั่งอยู่นะ
ฮะ
ต้องทดสอบความแข็งแรงครับปล่อยเลยปล่อยเลย
ล้ม
นี่ลินไปเล่นอะไรมาเมื่อกี้อะไรโอ้โหเห็นกี่ฟันเลย